ข้อแรกก็คือมองการไกล นอกเหนือจากความฝันของตัวเอง นอกเหนือไปจากการสร้างความฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้วนะคะ อีลอน มัสก์ก็มักจะมองการไกลและก็สร้างสิ่งที่คนอื่นคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ โดยต้องทำให้สำเร็จด้วยเทคโนโลยี และเขาก็ยังมีวิสัยทัศน์กว้างไกล มองโลกในระยะยาว ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือการคิดเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนร่วมโลก จากแนวคิดนี้ก็ทำให้ชื่อของเขา อีลอน มัสก์เนี่ยมีความโดดเด่นและก็ถูกจับตามองจากคนทั่วทั้งโลกนั่นเอง ข้อที่สองก็คือคิดเสมอว่าต้องการอะไรในชีวิต เขามักจะคิดว่าอะไรบ้างที่จะกระทบต่ออนาคตของมนุษยชาติมากที่สุด ซึ่งสิ่งที่เขาคิดก็คืออินเทอร์เน็ต พลังงานทดแทน การท่องอวกาศ และการอาศัยอยู่บนดวงดาวอื่นๆ สมองกลอัจฉริยะด้วย และก็การเขียนพันธุกรรมของมนุษย์ขึ้นมาใหม่ สำหรับอีลอน มัสก์แล้วเนี่ย ความคิดในตอนนั้นก็คือจะให้ความสนใจเกี่ยวกับพลังงานและก็อินเทอร์เน็ตมากกว่า ส่วนอื่นๆก็อาจจะดูเกินไปสำหรับเขาในตอนนั้น ข้อสามค่ะ มุ่งมั่นเปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น แม้ว่าอีลอน มัสก์จะเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ตาม แทนที่เขาจะเลือกใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่เขากลับยังคงมุ่งมั่นที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เขาจึงลงทุนด้วยเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อก่อตั้งบริษัท SpaceX โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มนุษย์เดินทางไปยังอวกาศ และขยายอาณานิคมบนดาวอังคาร ข้อที่สี่ สร้างพลังงานทดแทนก่อนที่น้ำจะท่วมโลก อีลอน มัสก์ให้ความสนใจกับเรื่องของพลังงานทดแทน เพราะหากใช้พลังงานปิโตรเลียมต่อไป มันก็จะทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น ห้า องศา และก็จะส่งผลให้น้ำแข็งละลายเร็วขึ้น น้ำจะท่วมทวีปทางตอนเหนือของโลก ทำให้เขานึกถึงการใช้พลังงานทดแทนและก็เทคโนโลยีแบตเตอรี่ เขาลงทุนเงินส่วนตัว เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ในบริษัทเทสลา เพื่อก่อตั้งการปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ ด้วยการสร้างรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ทำให้โลกใช้พลังงานได้อย่างยั่งยืน ทั้งๆที่รู้ว่าไม่เคยมีบริษัทไหนที่ก่อตั้งบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าสำเร็จมาก่อน ข้อห้า ความสำเร็จสามารถสร้างขึ้นเองได้ เขามักจะบอกว่าความสำเร็จไม่มีวันมาได้ง่ายๆ หากเราไม่ลงมือทำ ความสำเร็จไม่มีวันมาได้ง่ายๆ หากเราไม่ลงมือทำ จะมีสักกี่คนที่สามารถสร้างบริษัทสตาร์ทอัพได้หลายแห่ง และก็ประสบความสำเร็จทุกครั้ง จะมีสักกี่คนที่สามารถสร้างบริษัทจรวดที่องค์กรนาซาสนใจร่วมธุรกิจด้วย และจะมีสักกี่คนที่พร้อมจะเป็นศัตรูกับบริษัทรถยนต์น้ำมัน รวมทั้งบริษัทปิโตรเลียมทั้งโลก ด้วยการสร้างรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพื่อเปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ทั้งหมดที่ว่ามานั้นก็เกิดขึ้นเพราะความคิดของเขาที่ว่าทุกอย่างต้องสำเร็จหากมีการลงมือทำ ข้อหกก็คือความกล้าที่จะเสี่ยง เพราะหากสำเร็จแล้วมันจะต้องคุ้มค่า เขาจะมีมุมมองความคิดที่กว้างไกลกว่าคนทั่วไป และก็กล้าที่จะกำหนดเป้าหมายที่คาดว่าจะสำเร็จในอนาคต แม้หลายคนจะบอกว่ามันคงไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แต่เขากล้าที่จะเสี่ยงในสิ่งที่เขาคิดว่าหากมันสำเร็จแล้วจะต้องคุ้มค่า ในวัยหนุ่มสาวที่เพิ่งเริ่มทำงาน ซึ่งมักจะยังไม่มีภาระมากมาย ควรมีความกล้าที่จะฝัน และก็เสี่ยงทำตามความฝันของตัวเอง ซึ่งเคล็ดลับในการสร้างนวัตกรรมของเขาก็คือความกระตือรือร้นนั่นเอง ข้อ เจ็ด ต้องไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เพราะเขามีความมุ่งมั่นต่อแนวคิดและก็โครงการที่เขาทำทุกครั้ง ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ แม้ในอดีตที่ผ่านมา การทดสอบจรวดไปสู่อวกาศของเขาจะประสบความล้มเหลวหลายครั้ง ซึ่งมันก็คือการสูญเสียเงินจำนวนมหาศาล แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ และยังคงทำสิ่งที่ผิดพลาดให้กลับมาสำเร็จอีกครั้ง ข้อ แปด จะต้องรักในสิ่งที่ตัวเองทำ เขามักจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะมีกี่โครงการ มันก็คือสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับโลก ที่สำคัญก็คือจะต้องรักในสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะหากไม่รักก็คงไม่มีความสุข และไม่มีใจที่อยากจะทำ แต่ถ้ารักในสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องคอยคิดถึงสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา และก็ต้องไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ ให้คิดว่าเหมือนกับเป็นงานอดิเรกที่ทำเท่านั้น คุณก็จะไม่มีทางเบื่ออย่างแน่นอน เขาเปรียบว่านักกีฬาที่เขาประสบความสำเร็จนั่นก็แสดงว่าพวกเขาต้องชอบและก็รักกีฬาชนิดนั้น และก็คงไม่เบื่อที่จะฝึกซ้อมทุกวัน เพราะมีความอยากเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ อีลอน มัสก์เขาก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน ข้อ เก้า คัดเลือกคนเก่งมาร่วมงาน เขาให้ความสำคัญกับการทำงานทุกโครงการอย่างมาก และก็มักจะเลือกสรรคัดหาคนเก่งมาทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สามารถแก้ปัญหาได้ รวมถึงการทำงานเป็นทีม และก็การดูแลรักษาบุคลากร เพราะมันจะสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดในการให้ความสำคัญกับการบริหารคนในองค์กร ข้อ สิบ ต้องมั่นใจว่าสินค้าหรือว่าบริการนั้นดีที่สุด เขาบอกว่าไม่ว่าจะขายอะไร ต้องให้มั่นใจว่าสินค้าหรือบริการของตัวเองดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับของคนอื่น ซึ่งจะทำให้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ ที่ทำให้งานทุกอย่างออกมาดีที่สุด และก็พร้อมที่สุด ข้อ สิบเอ็ด ต้องทำงานหนักและก็คิดเยอะตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญาเอกในการจะเริ่มเป็นผู้ริเริ่ม ซึ่งเขาและพี่ชายต้องทำงานหนักมากๆ ชนิดที่ว่า work super hard เลยทีเดียว เพราะในสมัยที่เริ่มก่อตั้งบริษัทใหม่ๆ พวกเขาทำงานหนักมาตลอดเวลาที่ลืมตา ถ้าพักก็คือเวลานอนเท่านั้นแหละ ซึ่งเคล็ดลับในการทำงานของเขาให้ประสบความสำเร็จก็คือการทำงานเยอะๆเข้าไว้ ข้อ สิบสอง ความล้มเหลวเป็นเหมือนตัวเลือก หากคุณยังไม่เคยพลาด นั่นอาจจะแปลว่า คุณยังไม่เคยที่จะริเริ่มสร้างสิ่งใหม่ๆ ทำให้เขาสามารถหาสิ่งใหม่ๆ หาแนวคิดใหม่ๆ มาต่อยอดให้สำเร็จ ผู้คนนับไม่ถ้วน รวมถึงผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกกับอีลอนมัสก์ว่า ไอเดียของเขาเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก และก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจ และก็ยังคงทำสิ่งต่างๆ ในแบบที่เขาต้องการด้วย ข้อ สิบสาม ต้องมีความกล้า บ้าบิ่นที่จะเสี่ยง ต้องสามารถที่จะคิดในการออกแบบระบบ พร้อมที่จะดึงเอาการออกแบบของเทคโนโลยีและธุรกิจเข้ามาในองค์รวมเดียวกัน เพื่อผสมผสานมันในรูปแบบ ซึ่งน้อยคนจะสามารถทำได้ สิ่งสำคัญก็คือการรู้สึกโคตรมั่นใจ จะต้องมีความกล้าบ้าบิ่นที่จะเสี่ยง เพราะมันเหมือนการเดิมพันชะตาชีวิตไว้กับงานทุกอย่างที่เสี่ยง แม้อาจจะต้องทำแบบนั้นหลายครั้งก็ตาม ข้อ สิบสี่ เขาบอกว่าทุกวินาทีมีค่าเสมอ อีลอน มัสก์เองก็ถือว่าเป็นหนอนหนังสือตัวยงเลย เขาอ่านหนังสือมากพอๆกับที่คนอื่นชอบดูทีวีในหนึ่งวัน ทุกคนต่างก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ซึ่งคุณไม่สามารถขอเวลาเพิ่มได้แม้แต่วินาทีเดียว แม้จะรู้แบบนั้น แต่ก็ยังมีอีกหลายคนใช้เวลาไปกับเรื่องไร้สาระ และก็ใช้ชีวิตให้เวลามันผ่านเลยไปวันๆ แต่ตัวเขาต้องการใช้เวลาทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์ เพื่อคิดค้นสิ่งใหม่อยู่เสมอนั่นเอง ข้อ สิบห้า เลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ อย่างเช่นการตอบเมลหรือว่าการตอบแชทก็ตาม ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจำเป็นนะ แต่อีลอน มัสก์เขาเชื่อว่าการทำแบบนี้ไม่ทำให้คนอื่นๆในทีมของเขาสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นหลังจากที่เขาตื่นนอน เขาก็ใช้เวลาไปกับการตอบอีเมลประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็โฟกัสแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเท่านั้น ข้อ สิบหก ก็คือให้ความสำคัญกับ feedback นอกจากจะรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่อีลอน มัสก์ให้ความสำคัญก็คือการพยายามคิดว่าเราจะทำสิ่งนั้นให้ดีขึ้นได้อย่างไร ซึ่งก็คือการให้ feedback ตัวเองนั่นเอง โดยพยายามมองหาจุดบกพร่องของสิ่งที่ทำและพยายามแก้ไขมัน นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังสนับสนุนให้พนักงานของเขาพยายามพูดคำแนะนำต่างๆออกมา แม้ว่ามันจะเป็นในแง่ลบก็ตาม เพราะถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวด แต่คำแนะนำเหล่านั้นก็จะทำให้เขาสามารถเรียนรู้อะไรได้อีกมากมาย และนี่จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อีลอน มัสก์นั้นต้องการจ้างบุคลากรที่มีความสามารถเข้ามาร่วมงานกับเขา เพราะเขาเชื่อว่าคนเหล่านั้นจะสามารถให้คำแนะนำกับเขาได้อย่างตรงไปตรงมานั่นเอง ข้อ สิบเจ็ด จะต้องใช้หลักการ first principle ซึ่งก็คือการคิดให้ลึกไปถึงแก่น ตัวอย่างเช่นในตอนที่เขาต้องการที่จะสร้างบริษัท SpaceX เขาก็ได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าจรวดทำมาจากอะไร ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คืออลูมิเนียม อลลอยเกรดที่ใช้ในอวกาศ ไทเทเนียม ทองแดง แล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์ จากนั้นเขาจึงถามตัวเองว่า แล้ววัตถุดิบเหล่านั้นมีราคาตลาดเท่าไหร่ คำตอบที่ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ก็คือ ราคาวัตถุดิบเหล่านั้นคิดเป็นมูลค่าเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนในการสร้างจรวดเท่านั้น และนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจเปิดบริษัทผลิตจรวด SpaceX ในเวลาต่อมา ซึ่งการใช้หลักของ First Principle นั้นทำให้เรารู้จักคิดและก็รู้จักหาทางเลือกใหม่ๆออกมานั่นเอง ข้อ สิบแปด พยายามพัฒนาพื้นฐานความรู้ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่างที่รู้กันนะคะว่า อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ ในวัยเด็กเขาเคยอ่านหนังสือถึงวันละสองเล่ม อ่านหนังสือพวกสารานุกรมตั้งแต่ เก้า ขวบ ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะ จึงทำให้อีลอน มัสก์เนี่ยกลายเป็นคนที่มีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ หรือว่าวิศวกรรมต่างๆ และที่น่าสนใจก็คือ แม้แต่ในตอนทำงานที่เขาไม่ได้มีเวลาอ่านหนังสือมากมายเหมือนแต่ก่อน แต่เขาก็พยายามที่จะเรียนรู้จากบุคคลอื่นให้มากขึ้น โดยเขามักจะเรียกวิศวกรของเขาในบริษัท SpaceX เนี่ยเข้าไปคุย ซึ่งลูกทีมของเขาที่โดนเรียกเข้าไปก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการทดสอบหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงแล้ว อีลอน มัสก์พยายามถามคำถามทุกอย่างที่เขาสงสัย เพื่อให้เขาสามารถเข้าใจ และก็อัปเดตความรู้ของตัวเอง โดยมั่นใจว่าเขาต้องรู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่วิศวกรคนนั้นรู้ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ รู้หรือไม่คะว่ากิจวัตรประจำวันที่อีลอน มัสก์ชอบใช้เวลามากที่สุดคือการอาบน้ำ เพราะเวลานั้นมันจะเป็นเวลาที่ทำให้เขามีความคิดสร้างสรรค์ และก็เกิดไอเดียเจ๋งๆออกมามากที่สุดนั่นเอง